น้องทุกคนต้องก้าวผ่านมันไปให้ได้ น้องทุกคนต้องก้าวผ่านมันไปให้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะสัมภาษณ์เหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเรื่องอื่นก่อนเดี๋ยวกลับมาสัมภาษณ์กันใหม่ โอเคนะ
รอครับวอร์ม
ฮัลโหล
ขา
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
วอร์ม
มาแล้วมาแล้ว
55นะครับ
ลีเร็วลี
นะครับน้องทุกคนต้องก้าวผ่านมันไปให้ได้
อะไรอะ โอ๊ยโอ๊ยทำ
อ่ะตกลงได้ที่ไหนเนี่ยรายงานตัวหน่อย
ได้หลักลาดกระบังแล้ว
มีใครอัดคลิปเมื่อกี้ด้วยไหม
ไม่มีตีกันหมด
ไอคลิปกรี๊ดเมื่อกี้มีใครอัดไว้ไหม
ไอ้เหี้ยมันกูก็ไม่แข่งมา
แล้วนะครับน้องๆ
อ้าวตกลงได้ที่ไหนตกลง
ได้หลักลาดกระบัง
มึงไม่กล้าสบตาเลยเติ้ล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกเลยไอ้เหี้ยเอ้ย นั่งพิมพ์อยู่เนี่ยมึงดูมือมันดิมันสั่นจริงนะเนี่ยฮะ
ตอนนี้มีหลาย
มือมันสั่นจริงนะเนี่ย
อ๋อแล้วทำมาเอาเป็นไร
ที่ขึ้นชื่อ
ตรวจสอบไม่มีรายชื่อซวยเลยมึง
มันอยู่ตรงไหนวะ
เว็บ
มันมีแต่เว็บนั้นเว็บเดียวอะ
อ้าว
นี่มีน้องหลายคนได้ส่วนนั้นแล้วนะครับ ยินดีด้วยนะครับ
ได้แล้วนะ
ใจสั่นเลยไปดูครับไปดูนี่ไปดูขอเว็บหน่อยลองเข้าไปที่เว็บ dek-d เลยเนี่ย
โอเคนะ
เข้าไปได้เลยนะครับ
อ๋อเติ้ลเหรอ ก็ มาดูไอ portfolio ที่นี่แหละไอมาดูผลเขาได้รอบแอดมิชชั่นอันนี้รอบสอบเข้า ก็มาดูที่นี่แหละ พวกที่เหลือที่เห็นกันก็ได้กันในรอบอื่นๆกันไปแล้ว มันก็มาดูที่นี่ก็มาช่วยกันลุ้น ก็รอบนี้ก็เลยคนไม่ได้เยอะมาก เพราะว่ามันก็เหลือเก็บตกแล้ว พอก็นั่งจอกันอยู่ตรงนั้นน่ะเขาประกาศบ่าย 4 โมงไง นั่งจอตั้งแต่บ่ายโมงไม่ไปไหนเลย แล้วพี่ก็ใช้คอมไม่ได้เลยด้วย มันนั่งดูคอมจนแบบประกาศผมก็เป็นอย่างเห็นนะเป็นลมเลย ก็ดับไปช่วงหนึ่งอ่ะ แล้วก็ปั๊มหัวใจกันขึ้นมา จิตหลุดเลย นั่นแหละ ก็นี่แหละ เนี่ย ลุ้นกันเยี่ยวเหนียวอ่ะแต่ถ้าเอาโดยจริงอะนะ มันเป็นคนขยันเติ้ลเป็นคนขยันตั้งแต่มันเรียนแล้วมันเรียน ตอนมาเรียนพี่ก็งงอยู่เหมือนกันนะอยู่ๆแกก็เดินมาเลยมาจากไหนไม่รู้ไม่โทรไม่อะไรเลยอยู่ๆเดินมาแล้วก็บอกว่ามาสมัครแล้วพี่ถามว่ารู้จักกันแล้วรู้จักพี่ได้ไง ก็ไม่ได้พูดอะไรเลยก็บอกว่ารู้จักตามมาตั้งนานแล้วซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าตามตรงไหน สะกดรอยเหรอหรือตามจากหนังสือหรือตามอะไรพวกนี้ก็เรียนมาก็โอเคโดดบ้างโดดบ้างบ้างแต่มาเอาจริงตอนจะสอบเลยไง มันก็เลยไปช้าหน่อยเพราะว่าตอน ช็อตแรกๆยังโดดเก่งอยู่เพราะห่วงวิชาการด้วยอะไรด้วยแต่เขาก็ทำได้ดีนะพอมันมีเรื่องเกี่ยวพอมันใช้สอบเข้าปุ๊บเนี่ยมันก็ต้อง นี่วิชาการแล้วก็ไอ้นี่ด้วยอุ้ยเขารัก พระจอมเกล้าลาดกระบังมาก คะแนนเขาเยอะนะคะแนนออกมาเนี่ยคะแนนเยอะน่าจะอยู่สถาปัตย์จุฬาได้อะคะแนน 20,000 กว่าแต้มอะ อยู่ได้เลยแหละเขาบอกเขาไม่เอายังไงเขาก็จะเลือกลาดกระบังแล้วมันก็ไม่เลือกจริงนะมันก็ไม่เลือกเรียนสถาปัตย์จุฬานะมันเลือกเรียนสถาปัตย์ลาดกระบังไอ้น้องคนเนี้ย บอกว่ามันชอบ มันบอกว่ามันอยากอยู่ตรงนั้นมากกว่ามันไม่อยากอยู่ในเมืองมันวุ่นวายเป็นเด็กโรงเรียนศรีอยุธยาเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับตรงเนี้ยเราเนี่ยเด็กศรีอยุธยาอ่ะแค่นี้แล้วกันอ่ะ